สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZTP อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำ list Dimension Police สาย Dailiner นะครับ อาจจะไม่ใช่หุ่นยนต์ต่างมิติเท่าไหร่นะ แต่ว่าเล่นคู่กับ DPS นะครับ ก็จะมีkeyword burst แล้วก็อะไรต่างๆ ที่สามารถปั๊มพลังให้มันดูเวอร์วัง แล้วก็ตีอัดตู้ม 5PG ได้อย่างนี้นะครับเราไปดูกันว่า deck profile จะเป็นยังไงนะครับ เริ่มกันที่เกียร์3ครับผม เกียร์3ก็จะมีขาดไม่ได้เลยนะครับกับ Dailiner นะฮะ4ใบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไดสลัด4ใบนะฮะ ไดอาร์ม2ใบ แล้วก็เป็นอสุรกายเส้นนะครับ แล้วก็ตำรวจอีก1ใบนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ตัวแต่ละตัวทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัว Dailiner นะครับจะเป็นฐานหลักของเรานะครับ ที่จะบวก shield ให้นอก turn เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพิ่มไดนะครับ ไดอาร์มเอามาทำเกมตอนที่มือเขาเกิน10นะครับ ตำรวจเอาไปเป็นตัวเกมรับนะครับ แล้วก็อสูรกายเส้นนี่เอามาเป็นตัวเกมรับเช่นเดียวกันครับ เกียร์3มีทั้งหมดประมาณ 12 ใบนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเกียร์1สำคัญกว่านะ ถ้าเราหลุดเกียร์1นี่งานหยาบนะฮะ <laughs> ต่อไปนะครับเกียร์2นะครับ ก็จะมีตัวทิ้ง assist 2ใบครับผม ตัวไคจู2ใบครับ หงาย dam soul charge 1ใบ2ใบครับ แล้วก็สุดยอดทูตแห่งราชาดวงดาวยิงกาดนะครับ4ใบนะครับ ผมใส่สุดยอดมาด้วยเพราะมันสุดยอดจริงนะครับ โอเคเอาตัว assist ก็เอามา assist นั่นแหละครับ อันนี้เอาไว้กัน brick นะครับ ตัวนี้เอาไว้ทำเกมนะครับ เอาไว้ตัดเกมฝั่งตรงข้ามได้นะครับ มีหงาย dam มี soul charge มีจั่ว มีลบพลังเนาะ ตัวนี้เอาเป็นตัวหงาย dam 1ใบใน deck นะครับ แล้วก็สำหรับยิงการนะครับ มันบอกว่า ถ้าเรายืนเกียร์ต่ำกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งในพรีเมียมเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะต้อง stride ใช่ไหม แล้วเขาจะยืนเกียร์4งั้นเกียร์4เจอเกียร์3มันก็จะเกียร์สูงกว่าอยู่แล้ว กิงการ์ดจะเป็นตัว shield 20,000แน่ๆนะครับ ตัวนี้จะเก่งมากๆเลยนะครับ ใส่มา4ใบครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่เกียร์1นะครับ เกียร์1ของ deck นี้นะครับ ก็ง่ายๆนะฮะ มีประมาณ10กว่าใบเนาะ ก็จะใส่ ไดพร็อปไปก่อนเลยนะครับ4ใบ ไดพร็อป4ใบนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้เรามีมือเพิ่มตอนช่วงต้นเกมได้นะครับ ถ้าเราไม่หลุด ride นะ ต่อไปก็คือ Commander Laurel ครับ ก็จะเป็น Commander Laurel V 3ใบ แล้วก็ D เอ้ย D เนี่ย ชื่อแล้ว G 1ใบนะครับ Commander Laurel G ใส่ติดมาเพราะว่ามันเอาไว้ทำท่าเมื่อตี hit rest 4ลุก van นะครับ ก็ถือว่าเก่งพอสมควรเลยนะฮะ ส่วน Commander Laurel V ที่จริงอยากใส่ ของ G 2เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ผมมองว่าลองลองแล้วชิวมันขาด 5 บาทนะครับ ก็เลยเอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นเชสเตอร์นะครับ ตัวมอไซค์เงี้ยๆของเรานะฮะ ตัวมอไซค์บอกว่า เอาไว้หาเกียร์3หน้าต่างนะครับ แล้วก็ตัวมันบอกว่าจะเป็นการกาดพิทักษ์ให้กับตัวที่ มีพลังโจมตี 25,000 หรือต่ำกว่าที่เป็น rear guard ของคู่แข่งที่โจมตี vanguard เรานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น PG ของสายแกลลอบนะครับ ใช่ไหมวะ ใช่ PG สายแกลลอบ2ใบนะครับกินฮีโร่กะ PG ภาค G นะครับ บอกว่าถ้าคู่แข่งตีเกิน 30,000 นะครับ สามารถจั่ว1ใบได้เมื่อจบการต่อสู้เนาะ เกรดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใบนะครับ ต่อไปไปดูที่เกรดศูนย์นะครับ เกรดศูนย์ก็จะเป็นโกยูชาครับ โกยูชาตัวนี้ถามว่าทำไมถึงใส่โกยูชานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่ม V นั่นเองนะครับ ตัวเริ่ม V ตัวไหนก็ได้นะครับสำหรับ deck Dimension Police นะครับ เพราะว่าเราต้องการ quick shield กับจั่วนะครับ เพื่อให้เราไม่หลุดนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นฝั่งของ trigger ครับผม แน่นอนว่า Elder Blade นะครับ1ใบครับ คี PG 1ใบครับ PG ดอ1ใบครับ Stand Burst 3ใบครับ เคียโซ2ใบครับ VSS แล้วก็ คิริงไต4ใบครับผม จากนั้นเป็นฮิวเกียร์3นะใบสุดเก่งของ Dimension Police นะครับ เพราะว่าเกียร์3มีผลกระทบต่อ deck นี้เยอะมากเลยนะครับ4ใบครับ ก็รวมๆแล้วมันจะทำให้เกียร์3ของเรานะครับ ใน deck มีทั้งหมด 16 ใบเนาะ เพราะว่าเกียร์3จริงๆ 12 แล้วก็เกียร์3ฮิว14 เอ้ย4ใบเป็น 12 ใบนะครับ เอ้ยเป็น 16 ใบ เอ้ย แล้วก็ตัวคี PG นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นดอ PG ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปเป็น พวก เขาเรียกว่าอะไรวะ Sentinel อื่นๆนะครับจากเกียร์หนึ่งก็ได้นะครับ การสล็อตไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ อันนี้แล้วแต่คนชอบทำเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันที่เกียร์4ครับ G Unit นะครับ ตัวเกียร์4 G Unit นะครับ จะใส่เยอะหน่อยนะฮะ ขาดไม่ได้ครับ Stark 1ใบครับ ต่อไปครับ DX ครับ แล้วก็ X Gallop ครับ2ใบ ตัว DPS ใหม่ที่เป็นพระเอกของเรานะครับ ใส่3ใบครับ แล้วก็ไคจูหมายเลข8ครับ4ใบ นะฮะ list นี้ก็จะหงายไคจูเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ อะไรจะเห็นได้ว่า G ของเรานะครับ มีเทคหงาย G หมดเลยเนาะ ก็จะหงายไคจูได้นะครับ แล้วก็ตัวสตาร์กเนี่ยเอามาปิดก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเล่นตอนที่เข้าตาจนนะครับ สตาร์กก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ก็ตัว DPS ใหม่นะครับ มีเทคที่บอกว่า dam กับ rear เรามากเท่าไหร่ พลังก็จะมากเท่านั้นนะครับ ก็ติด burst ด้วยนะครับอาจสามารถใส่ stand 3ใบเมื่อกี้เพราะว่าตัวนี้นะครับติด burst เอามาเตะ PG ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไคจูเอามาปัด shield นั่นเองนะฮะให้ intercept ด้วย ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ G Guard นะครับ G Guard ก็จะเป็น G Guard DPS 4ใบครับ แล้วก็ G Guard FC 1ใบครับ FC 04เนาะไอตัวนี้ทำเป็นคือ G ไง G นั่นแหละนะฮะ G ไง G นี่เอามาเร่งให้กดตัว X Gallop ไวครับ ส่วน G เอามา loop เกียร์3นะครับ เพราะว่ามันสามารถ soul blast 1เอาเกียร์3จาก drop 2ใบขึ้นมือได้นะครับ โคตรเก่งเลยนะฮะ เป็นเกียร์3 normal unit เนาะ ก็จะใส่ไปทั้งหมด 5 ใบครับสำหรับ G Guard แล้วเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยครับ โอเคครับ เราจะมาดู gameplay กันเลยนะ อันนี้ก็ขอตัดกล้องก่อนนะฮะ แล้วก็จั่วครับ 2 3 4 5โอ้โห มือเงี้ยเก็บ4นะฮะ เก็บไดไรเดอร์ไว้นะ2 3 4เอ้ยได้ฮะได้ฮะ ไม่หนังควายนะไม่หนังควายเนี่ย คนอื่นตัดกองหนังควายจริงนะ โอเคเข้า turn จั่วครับไปก่อนเหมือนกันเนาะ ride ครับจั่วครับถ้าฝั่งตรงข้ามมือดีนะฮะเราก็เก็บไดอาร์มฮะ จั่ว2ฮะ ได้ไดอาร์มได้โอ้โหอย่างนี้ชนะชัวร์นะฮะ ผ่านเลยครับเข้า turn หน้าก็ตก dam อสุรกายเส้นนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะเข้า turn จั่วครับ ride ครับ ก็เอาหมื่นตีครับ deck นี้ไม่แห่นะฮะ deck นี้ไม่ค่อยแห่นะ อ่ะหมื่นตีเช็คมาฮิวครับฮิวได้ฮะ เอาแว่นนะแล้วก็ผ่านนะก็ขึ้น2ก็ตกสัก dam 2 dam ก็อาจจะแห่มานะก็ได้ฮิวอีกแล้วฮะโอ้โหเก่งจริงฮะแล้วก็อาจจะหยุดแล้วนะฮะ เข้า turn จั่วครับ ก็ไปไวหน่อยนะเพราะว่า deck มันไม่ค่อยมีอะไรนะ เน้นพลังนะครับ <coughs> ไดไลเนอร์ครับ force ให้กับ vanguard นะเป็นปรัชญาคานอนนะ ไม่บอก ดูมือแล้วก็สามารถ counter blast soul blast ได้เลยนะฮะ เปิด7ครับ หยิบ3ใบ1เจอครับเกือบไม่เจอ <laughs> นะฮะก็ได้พลัง van ได้ปัด20,000ปัดขี้ครับผม ตอนนี้เราไม่มี dam เล่นเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็แค่ เอา van ตีแค่นั้นนะเป็น 43,000 2คีนะครับถามว่าทำไมเล่น force 1นะเพราะว่าเราจะปั๊มพลังให้ตัว DPS มันได้พลังเยอะนะครับ first check ครับไม่เจอครับ second check เป็น critical trigger ครับถ้าคู่แข่งรับก็3คีนะฮะ โอเคตอนนี้เขาอาจจะยืนเต็มที่ครับ 4-5 dam นะ หรือว่าก็อาจจะ3 dam ว่าถ้ากาตรงนี้นะฮะก็ turn หน้าเขาจะบุกหนักแล้วฮะเราก็เช็คไปฮะ รับหมดนะฮะ draw trigger ครับตกต่อสุดท้ายนะจั่วหนึ่งฮะ แล้วก็ stand ครับ draw โอ้จั่วได้ Elder Blade นะฮะอันนี้ก็จบเลยนะฮะ แล้วก็ ride ครับเป็นDailinerD นะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะเราไม่จำเป็นต้อง keep เพื่อ Ultimate Strike อย่างเดียวนะครับผม สามารถ force ให้ van ได้เลยนะครับ ปรัชญาคานอนอีกใบฮะ แล้วก็จากนั้นทิ้ง stride เลยครับอาจจะทิ้งเป็นคีนะครับเพราะคีเราการน้อยกว่าตัวเกียร์3นะครับ First Strike นะครับผมแนะนำเป็นไคจูนะฮะ เพราะว่ามันสามารถฟาร์มได้อยู่นะครับ ก็ตีไปเลยครับ <coughs> counter blast 1ฮะ หงายจีครับหงายเป็นไคจูนั่นแหละฮะ แล้วก็เปิด7ครับผม1 2 3 4 5 6 7ครับผมแนะนำ call เป็นไดอาร์มกับตัวกิงการ์ดครับ ก็สับกองนะฮะ แล้วก็ตีครับตีครับแค่นั้นนะฮะ คือมันไม่มีอะไร อันนี้ก็จะปัดพลังเสร็จได้นะครับ อันนี้ก็จะปัด30,000แถวหน้าอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่า deck เราเดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เรามี stand นะครับ อันนี้ก็พอเสร็จปุ๊บก็ stride out ครับผ่าน turn ครับ turn หน้าเราก็จะมีการ์ดตั้งเกียร์สามหนึ่งใบก็จะการ์ด20,000เลยนะฮะ ก็อาจจะการ์ดครับ20,000นะฮะ อันนี้ก็การ์ด20,000นะฮะ เสร็จ20,000นะเสร็จ20,000นะ ก็เก่งมากๆนะครับสำหรับ Dailiner นะครับ จากนั้นก็เข้า turn ครับ stand draw อันนี้ก็อาจจะไม่ต้อง ride แล้วนะฮะ ถ้าเราไม่มี stand trigger แล้วก็ stride เป็นสตาร์กได้เลยนะ อันนี้อาจจะ G guard หรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือ stride เลยครับ ปั้ง นะฮะ stride เป็นตัว DPS ได้เลยครับ ลองไงไคจูเนาะ skill ของ DPS นะครับ จะปัด 10,000ตามจำนวน dam นะครับ ก็จะปัด 50,000แล้วนะครับ 50,000 78,000 88,000 98,000แล้วนะครับ call rear หนึ่งใบก็ครบแสนแล้วนะครับ call เป็นแสนครับ แล้วก็ call ครับเพิ่มได้ให้นะฮะ โอเค อันนี้ตีครับ อันนี้จะตีออก2-3นะครับ counter blast ครับยัสโซ ถ้า van ตี35,000ขึ้นไปนะครับ ทำการเอาตัวยัสโซนะฮะ แล้วปัด van หนึ่งได้10,000นะครับ ก็ van ตีครับ ตอนนี้เรามีหงายจีนะครับ แล้วก็จะปัดพลังเป็น110,000กว่านะครับ ก็จะได้ทุกเทคนะครับ ได้คีได้ไดนะฮะ ก็จะมี6ไดนะครับ1 2 3คีครับออ van นะ4 5 6ครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้ฮิวด้วยนะฮะ จากนั้น ก็เอาเรียตีก็ต่อนะครับ ตีเสร็จก็ยัดโซหงาย dam นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวของ DPS นะครับ แล้วก็ stride out ครับ ตอนนี้มือเราหนามากนะครับ เดี๋ยวผมนับมือให้ดูนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ใบนะฮะ แถมไม่มีบอร์ดให้ฝั่งตรงข้ามยิงเลยนะครับ ก็ turn หน้านะครับ เราก็อาจจะรับสักก่อนสักหนึ่ง dam นะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วก็การ์ด50,000ครับ การ์ด20,000ครับ การ์ด5,000หมื่นการ์ด30,000เท่าไหร่เนี่ย 15,000บวก15,000เป็น30,000บวกอีก10,000เป็น40,000นะ heal trigger นะฮะการ์ด40,000นะอาจจะ gen guard ครับผม gen guard ก็เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ อาจจะ soul blast นะครับผม gen guard ก็ soul blast นะฮะหยิบเกียร์สามสองใบนะก็หยิบเป็น ตัวนี้กับ อาจจะเป็น ไดอาร์มก็ได้นะครับ ถ้ามือเขาเยอะนะฮะ ก็หยิบขึ้นมือมานะครับ ที่เหลือก็ลง drop ไปฮะ การ์ดแค่นี้ก็แบบ ถ้าสมมติเจอ deck wave ก็อาจจะการ์ดเพิ่มนะครับ การ์ดเพิ่ม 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 การ์ดเพิ่มครับ มือเราจะเหลือกี่ใบ ก็ขึ้นอยู่กับ wave เขานะครับ ก็ stand ครับ draw จากนั้นเราก็ stride เลยนะฮะ ทิ้งตำรวจได้เลยนะครับเพราะว่าเอาไว้เล่นเกมรับครับ ตอนนี้เราจะบุกแล้วนะฮะ คออะไรครับไอสไตล์ครับเป็นตัวอะไรเอ็กซ์ล็อกเอ็กซ์ล็อกบอกว่าบวกหมื่นตามจีหงายครับผม ตอนนี้ยืนเติมต้น48,000นะครับเพราะมีฟอส2ใบนะครับ แล้วก็จีหงาย5ใบครับ เป็น <coughs> 98,000ครับผม ฉะนั้นผมคอเป็น ไดซอรัสครับ คอไดอาร์มครับ ก็อาจจะปัดไปแล้วแถวหน้า40,000 30,000อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไดซอรัสตีครับคาราบาสยัสโซปัดแวนหนึ่งไดนะฮะ ก็ตีครับ คาราบาสหนึ่งใบครับ หงายจีครับหงายไคจูใบสุดท้ายครับทำการอาตีนี้ก็จะออกไปที่110,000กว่าๆนะครับ ก็5ไดครับ stand นะ ขี้ครับ ไม่เจออะไรครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลุกตีอีกรอบครับมีอีกหนึ่งไดครับ เช็คครับไม่มีอะไรครับ แล้วก็ตีครับ นี่ครับก็เป็น ท่าเล่นมาตรฐานของ Dimension Police นะครับ เปิดด้วยไคจูปิดด้วย X g a l o p นะครับ ใครสนใจยังไงก็สามารถเล่นตามได้นะครับผมประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ list ของ Dimension Police ที่เป็น deck profile ของ Dailiner นะครับ ก็ยังไงทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าชอบแล้วก็มีข้อเห็นคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์เอ้ยใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็พวกเรามุ่งหน้าสู่ 500 Subscribe อยู่นะครับ ตอนนี้ใครเห็นเข้ามาสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราถึง 500 sub ไวๆด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่อง ZTP อยู่ตอนนี้พวกเราขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็วันนี้ยังไง ZTP ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ